อ่าเพลงต่อไปนะครับเพลง เอ บี ซี นะ
ไหนอะคะ
จำโน้ตตัวเองอันตรงกลางอ่ะ
ไหน จะเล่นอันไหนอันนี้เหรอ
ฟังเล่นอะไรอ่ะ
ฟังเล่นเสียงนั้นแหละเออเสียงหลักเออ
จะเล่นอันนี้ใช่ไหม
ใช่ สามสี่ ดี สามสี่